ผมขอเถอะหกร้อยซับ ห้าร้อยซับมาตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่มีชุมชนหรอก ถ้าไม่ติดตามผมจะไม่ ผมจะไม่อยากเล่น YouTube แล้ว โอ้ย น่าเบื่อทำคลิปไปก็ไม่มีคนดูสักคนเลย ไม่รู้จะทำไปทำไม มีคนก็กด dislike เนี่ย มาดูคลิปนี้ดิ ไม่มีคนกด dislike ไปด้วยหนึ่งคนเนี่ย ดูดิ
ตื่นตอนเช้า
ไม่รู้จะทำไปทำไม ทำไปก็มีแต่คนกด dislike ไม่มีคนกดไลค์หรอก ทำไปก็ไม่รู้ ทำไปก็ไม่ดัง ทำไปตั้งนั้นก็เพิ่งห้าร้อยซับ ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรเนาะ ทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผม ผมจะไม่ทำแล้วค่ะ วันนี้ไม่ถึงหกร้อยซับแล้ว เพราะว่าผมเบื่อแล้ว ไม่อยากทำต่อแล้ว ไม่อยากทำต่อแล้ว โอ้ย ผู้ติดตามเท่าเดิมอยู่เลยเนี่ย ห้าร้อยแปดสิบหกซับเนี่ย โอ้ย แม่งเพิ่มแค่มาแค่หนึ่งซับเองดูดิ จากแปดสิบห้าเหลือเป็นแปดสิบหก เพิ่ม เพิ่มหนึ่งซับอะไร ขอดีแม่ง เขาอยากมีชุมชนแล้วเนี่ย เห็นเขามีชุมชนตัวเองอยากมีบ้างไง แล้วเราก็ไม่มีตามเขาอ่ะ โอ้โห เห็นไหมไม่มีชุมชนเลยเนี่ย อยากได้ชุมชนก็ไม่ได้ ผู้ติดตามก็เท่าเดิม ไม่ไหวเลย ไม่น่าทำคลิปเลย ไม่รู้ก็ทำไปทำไม โอ้ ไม่รู้ทำไปทำไม โอ้ย